ค่ะถามถึงน้องบิลลีตอนนี้กี่ขวบแล้วคะ
หนึ่งขวบกับห้าเดือนครับผม
เป็นไงบ้าง
เมื่อวานนี้เองฮะ
บ้าง
อะไรครับ
พัฒนา
เกินเด็กแล้วฮะ น้ำหนักเกินเด็กแล้วฮะใช่ฮะ
มีอะไรของขวัญอะไรให้ลูกไหมคะ
อะไรฮะโอ้
โอ้คือ
ชีวิตนี้ผมให้เขาไปหมดแล้วครับผม
เรียกว่าช่วงนี้กำลังเห่อน้องอยู่เหมือนกันช่วงนี้น้องอยู่ในเออในวัย
เรียกว่าเห่อะน้อง
อ๋อใช่ครับใช่ใช่
กำลังหน้าเห่อใช่ไหมคะ
เห่อมากฮะใช่ฮะ
มีอะไรบ้าง
มีความสุขมากเลยฮะอย่างกลับเวลาทำงานมาเหนื่อยอย่างเงี้ยเราได้กลับไปเห็นหน้าน้องอะไรอย่างเงี้ยหายเหนื่อยเลยฮะจริงๆฮะแต่พอมองอีกแป๊บหนึ่ง เห็นหน้าเมียเหนื่อยหนักกว่าเก่าอีกครับผม
เลี้ยงง่ายไหมคะพี่ตั๊กมันมีดื้อมีอะไรบ้างไหม
เลี้ยงยากฮะ เลี้ยงยากมากเพราะว่าน้องเป็นเด็กที่ซนมาก
เออ
งงมากเลยฮะน้องคือเขาได้เชื้อแม่มาเยอะ แม่เขาซน แม่เขาดื้อ
ตรงนี้สอนแม่
ไม่ได้เชื้อพ่อเลยฮะ พ่อเขาเรียบร้อยฮะ
เออ กลัวน้องซนไปเจออุบัติอุบัติเหตุในในบ้านบ้างหรือเปล่าพี่ตั๊ก มีซน
กลัวมากกลัวมากเพราะว่าน้องเอ่อชอบปั่นจักรยาน
เออ
ชอบปั่นจักรยานแต่เขาก็จะวิ่งไปเลยนะวิ่ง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 เสร็จแล้วก็ล้ม ล้มล้มเสร็จไม่ร้อง ตกใจมาก
ทำไมคะ
ไม่เจ็บด้วยฮะเออ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าน้องอ้วนไง <laughs> น้องไม่เจ็บฮะเนื้อน้องเขาเยอะฮะ คือเขาปั่นจักรยานขาถีบไงฮะ ชนถังขยะ รถไม่บุบน้องไม่บุบถังขยะแตกครับผม ครับ
ซนขนาดนี้คุณ
ธรรมดา
ถาม
คุณแม่เป็นห่วงไหมเอ่ย
ฮะ
คุณแม่เขาห่วงบ้างไหมคะ
คุณแม่เขาไม่ห่วงเหรอแบบซนขนาดนี้เออ
ห่วงมากครับห่วงมากห่วงมากก็คืออย่างกับเวลาที่น้องเนี่ยออกจากบ้านนะฮะก็คือจะต้อง ใส่เครื่องป้องกัน
เออ
อันนี้คือเรื่องจริง
สนับแขนสนับ
เรื่องจริง
เรื่องจริงฮะใช่เพราะว่าคือน้องเขาจะไม่ค่อยชอบเดิน
ขาใช่ไหม
แปลกเด็กมากเลยฮะ เด็กคนอื่นเนี่ยเขาจะต้องเดินก่อนใช่ไหมฮะอ่ะอ่ะอันนี้ไม่เดินเขาจะวิ่งก่อน ใช่เขาจะวิ่งก่อนฮะก็เลยต้องใส่พวกสนับแข้งสนับเข่าใส่เฮดการ์ด ล่าสุด ใส่นี่แล้วนะฮะฟันยางแล้วนะครับผม เพราะว่าฟันน้องแตกไปหลายซี่แล้วครับ
เรื่องจริงคือเรื่องจริง
นี่เรื่องจริงไหมครับพี่
มุกครับผม
อ๋อ
ตกใจหมดเลยฮะ
เกือบเชื่อ
โอ้
เกือบเชื่อแล้ว
เรื่องน้ำหนัก
นักข่าวหน้าใหม่ไฟแรงมากเลยนะฮะ
เรื่องน้ำหนักตัวน้องล่ะคะที่ก่อนหน้านี้เหมือนมีปัญหาตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่ไหมคะ
ก็ ตอนนี้น้องสูงขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะฮะ หนึ่งขวบกับห้าเดือนเนี่ยนึกว่าเด็กสี่ขวบฮะ เพราะว่าตัวน้องจะโตมากเนี่ยโตเท่าคุณแล้วตอนเนี้ย
อุ้ย
ยังครับยังฮะยังฮะ
น้อยนะเดียว
ใช่ฮะ
จะกระทบ
ตัวเล็กมากเลยนะครับ
จะกระทบสุขภาพด้านไหนบ้างไหมครับพี่
ฮะ
สำหรับน้ำหนักตัวที่เยอะมีกระทบต่อสุขภาพบ้างไหม
เราเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะแต่คือ รู้แต่เพียงว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กที่สมบูรณ์มากนะฮะถือได้ว่าน้องมีแบบพัฒนาการที่ดีมากเลยนะฮะถือได้ว่า เกินเด็ก พูดจาก็เริ่มแบบอย่างกับเราจะบอกน้องเงี้ยว่าน้องจะเอานมต่อไหมเขาก็อะอะอะคือว่าเอาต่อ แล้วทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยอะอะอะทั้งวันฮะ ดื่มนมทั้งวันครับ จนเมื่อล่าสุดเมื่อคืนนี้เองฮะ เมียผม เอายาขมนะฮะ ขอโทษจริงเลยนะฮะ เอายาขม ป้ายนมอ่าป้ายนมป้ายนม น้องบิลีฟ กิน
กิน
กินฮะกินเสร็จปั๊บ ป๊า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  ไม่หลับเลยฮะ
อ่า
แล้วโกรธแม่มากฟูมฟายฮะ คือน้องเขาจะติดนมแม่มาก เขาเขาติดนมแม่มากฮะ
พี่พี่พี่ตังไม่ดูดก่อนเนาะ
สงสารเมียมากฮะตอนนี้จริงๆฮะสงสารเมียมากเมียผมผอมแบบเหมือนกับโดนดูดดูดเลือดไปแล้วฮะตอนนี้ ครับ
แล้วงี้น้องคนที่สองล่ะคะ
น้องคนที่สองนะฮะคิดว่า ไม่น่าแล้วนะฮะไม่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 น่าแล้วใช่ฮะเพราะว่าเลี้ยงน้องเองก็ถือได้ว่า เหนื่อยแล้วนะคือผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยเหนื่อยหรอกฮะแต่ว่าเมียผมนะครับเหนื่อยมาก เพราะว่าน้องอย่างที่บอกไว้ครับว่าน้องคือ เป็นเด็กที่ซนมากซนเกินเด็กฮะ
ค่ะ
ครับ
อย่างอย่างคุณภรรยาเองเขาก็ไม่ไม่อยากมีคนที่สองแล้วค่ะพี่ตั๊ก
อ๋อไม่ฮะไม่ฮะเพราะว่าเขาเองก็เหนื่อยมากฮะเพราะว่าคือเขาจะห้ามให้ใครมาแตะต้องเลยนะ มีแม่บ้านนะฮะแต่ว่าห้ามเลยฮะเพราะว่าเขาจะเลี้ยงเองแล้วก็ส่งน้องไปโรงเรียนแล้วนะ เตรียมอนุบาลนะฮะใช่ฮะ
เดียว
ส่งน้องไปแล้วครับผมใช่ครับ
อันนี้
สงสารคุณครูที่โรงเรียนมากเลยฮะ วิ่งตามจับไม่ทันเลยครับผม เพราะว่าน้องเขาจะไม่อยู่นิ่งๆ
ถามถึงเรื่อง
อ่าถาม
ถามถึงเรื่อง
เรื่อง
ถึงเรื่องบ้าน
บ้านนะ
บ้าน
นิดนึง
ครับพี่
อ่า
ค่ะพี่ตั๊ก
สร้าง
มี
บอกว่า
มาปีนึงแล้ว
เก้าอี้
ปีหนึ่งแล้ว
ให้ผมนั่งไหมฮะ
นานแล้วนะ
นี่เราคุยกันนานมากเลยนะฮะ
เอาเรื่องบ้านนะครับพี่
นึกว่าออกรายการทีวีฮะสัมภาษณ์นั่งคุยกัน
ทำไมมันถึงสร้างนานขนาดไหนครับพี่ปี
ครึ่งชั่วโมงแล้วครับเนี่ย อ๋อบ้านเลยก็คือ เราเนี่ย ไปซื้อบ้านมือสองมานะฮะซึ่งเอ่อเป็นหมู่บ้านเก่าแต่ว่า
ค่ะ
เนื้อที่มันก็สวยมากนะฮะก็ดูดูมาหลายปีแล้วเลยฮะแล้วก็ก็ ซื้อมาเสร็จปั๊บวางแผนทำกันนะฮะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะใช้เวลาเยอะเหมือนกันครับผมใช่เพราะว่า คือเราทุบ ทุบโครงสร้างเก่าออกไปก่อนทุบโครงสร้างเก่าออกทุบทุบทุบเสร็จแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ใช่ครับ
ก็เลย
งบบานปลายไหมคะ
บานปลาย
ฮะ
งบประมาณ
งบมันงบมัน
ชัดเจนครับไปครับผมไปฮะไปฮะ
เกินจากที่เราตั้งเยอะตั้งไว้เยอะไหมคะ
ก็ ใช่ครับ ก็ ค่อนข้างฮะครับผมค่อนข้างฮะ
แล้วตอนนี้มันอยู่ขั้นตอนไหนแล้ว
ใกล้เสร็จหรือยังเอ่ย
ตอนนี้เลยฮะก็ น่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ฮะครับผมครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่เสร็จ
คาดว่า คาดว่า
ติดตลกเราเนี่ย
คาดว่าเมื่อไหร่จะเข้าอยู่ได้ครับพี่ตั๊กครับ
อะไรฮะ
เมื่อไหร่จะเข้าอยู่ได้
ก็ผม วางแผนไว้ว่านะฮะน่าจะเป็นประมาณสักปีหน้าครับผมฮะ
อืม
ครับ